สวัสดีค่ะ ป้าทิพย์นะคะ วันนี้ป้าทิพย์พามาดูไม้ มงคลต้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่ตามหานะคะ เขาว่าเป็นไม้ มงคลที่นำไปทำตะกรุดนะคะ ที่บ้านป้าทิพย์มีมานานแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าเป็น ไม้มงคลนะคะ ไม้นี้คือไม้แหย่แย้นะคะ หรือไม้เทวบุตรค่ะ ทีนี้ในกระถางนี้ของป้าทิพย์อ่ะ ป้าทิพย์ได้มาสองชนิดเลยค่ะ คือฝั่งซ้ายมือเป็นไม้แหย่แย้ ส่วนฝั่งขวามือคือไผ่มังกรทองหรือไผ่ญี่ปุ่นนะคะ ป้าทิพย์เห็นว่าแปลกดีนะคะ ขออาญาตมาปลูก ก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้แหย่แย้ก็เลย อันหนึ่งมันมีลายด่างจุดก็คือไม้แหย่แย้นะคะ กับอีกอันหนึ่งเป็นสีทองเหมือนไม้ด่าง ป้าทิพย์ก็เลยเอามา ชำไว้รวมกันนะคะ ก็เลยได้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู ฝั่งซ้ายมือนี่ค่ะ อันนี้ไม้แหย่แย้นะคะ ส่วนฝั่งขวามือเป็นไผ่ มังกรทองหรือว่าไผ่ญี่ปุ่นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะมีเส้นกลางใบไผ่ญี่ปุ่นนะคะ หรือไผ่มังกรทอง ซึ่งเป็นไม้มงคลทั้งคู่ ป้าทิพย์เอามาปลูกรวมกันแบบไม่รู้เลยนะคะ แต่พอศึกษามาเอ้า ป้าทิพย์เอาสองอย่างมาปลูกรวมกันค่ะ ฝั่งซ้าย คือไม้แหย่แย้นะคะ หรือไม้เทวบุตรค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์จะขยายพันธุ์เอาไว้นะคะ ขวามือเป็นไผ่มังกรทองฝั่งนี้นะคะ มีเส้นกลางใบ ไผ่มังกรทองหรือไผ่ญี่ปุ่นค่ะ สวยไหมคะ สวยทั้งสองแบบเลยนะคะ แต่ที่เขากำลังตามหาอยู่นะคะ ฮิตติดเทรนด์ตอนนี้เลยคือ ไม้แหย่แย้ค่ะ นี่ค่ะ ขวามือ เดี๋ยวป้าทิพย์ขยายพันธุ์แล้วป้าทิพย์จะอัพคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ให้ชมก่อน นี่คือไม้แหย่แย้เขาจะมีจุดนะคะ เป็นจุด ตรงใบนะคะ เส้นกลางใบจะไม่มีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไผ่มังกรทองหรือไผ่ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์จะให้มองมุมกล้องของทั้งสองชนิดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะแยกกันออกนะคะ คลิปนี้คือการแยก อ่า ไม้แหย่แย้ไม้เทวบุตรและ ไผ่มังกรทองหรือไผ่ญี่ปุ่นค่ะ เพื่อนๆคงจะแยกกันออกแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ